สวัสดีครับ วันนี้ก็จะแกง ผู้เขียวหางดอกนะครับผมแกงผักกาดดอกนะครับ วันนี้ก็ แกงผักกาดดอกนะมา นี่เป็นใส่กระดูกหมูนะครับกระดูกหมูล้างให้เรียบร้อยล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วครับผมมาเลยครับ ผักชีลาว นะครับนี่ผักชีลาวล้างเรียบร้อยนะครับ ก็ มีน้ำพริกก็มีนี่ครับ มีหอม ข่าตะไคร้กระเทียมนะครับนะพริกนี่ข่าครับผม อันนี้เป็นถั่วเน่าย่างเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาโขลกน้ำพริกกันเลยนะ นี่ครับใส่เครื่องลงไปค่อยๆโขลกไปนะครับผมโขลกทีละอย่างสองอย่างให้มัน พอแตกพอละเอียดนะครับ นี่ครับค่อยๆโขลกไป โขลกง่ายๆนะครับ ค่อยใส่ไปนี่ใส่ถั่วเน่าย่าง นะครับ ถั่วเน่าย่างกรอบ เสียงกรอบๆเลยนะครับสองแผ่น โขลกเข้าไปหอมๆนะครับแล้วก็ใส่พริก แห้งนะครับ พริกแห้งค่อยๆโขลกไปนะครับ โขลกไป เรื่อยๆพอให้มันละเอียดนะครับ ทำให้มันพอแตกละเอียด นี่ครับมาดูนะครับนี่ละเอียดเรียบร้อยแล้วก็ ครับให้พอละเอียดแหลกประมาณนี้ นะครับผม รสชาติหอมมาก กลิ่นนี้มาก่อนเลยนะครับมาเลยครับวันนี้ ก็ เปิดกระทะ นะครับเปิดไฟร้อนพอดีปานกลาง นะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป เพื่อที่จะเอาพริกไปผัดนะครับ ใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะให้พอประมาณนะครับ ทำอาหารบ่อยๆก็กะเอาเนาะ ทุกท่านเป็นอยู่แล้ว ง่ายๆไม่ยาก ทำกับข้าวทุกวัน ก็กะเอานี่ปลาร้าชูรสเตรียมให้เรียบร้อย เตรียมให้เรียบร้อยนะครับนี่น้ำมันร้อนแล้วนะก็ โอเค นำพริกที่เราโขลก ลงไปผัด ผัดให้พอหอมนะครับ ผัดให้พอหอม นี่ครับเดือดแล้วก็ผัดให้พอหอมนะ ไม่ต้องผัดให้มันมีกลิ่น เดี๋ยวมันจะมีกลิ่นไหม้ออกมานะครับ ให้มันพอหอมๆก็พอ นะครับ พอไฟลงถ้ามันแรงนะครับถ้าเป็นกระทะ เป็นเตาก็ ปรับเอานะครับ ความร้อนให้พอดีนะ ก็ เดี๋ยวก็จะนำครกไปล้าง ครับ ก็ใส่ น้ำล้างครกนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยว นี่พอได้กลิ่นหอมแล้วท่านผู้ชมหอมแล้วครับเนี่ย ผัด หอมแล้ว ก็ เติมน้ำลงไปเลยครับ น้ำเปล่า นะครับ เป็นน้ำอุ่นน้ำ สะอาดอะไรก็ได้เติมให้มันพอดีกับ ของกับ ผักกาดกับอะไรที่มัน อย่าให้มันเกินอย่าให้มันเลยนะ ทุกอย่าง อร่อยด้วย ความพอดีนะครับ ทุกอย่างถ้าพอดีแล้วมันก็จะอร่อยเนาะ ท่านผู้ชมนะ อันนี้ก็เร่งไฟนิดหน่อยนะครับให้มัน เดือด โอ้กลิ่นหอมมาเลยท่านผู้ชมหอมมากๆ กลิ่นหอมผัดจนหอมเลยครับ บอกเลยว่าเนี่ยกับข้าวมื้อนี้นี่เป็นมื้อที่ อร่อย หอมมากๆครับผม ก็ ใกล้จะเดือดแล้วเนาะนี่เริ่มเดือดแล้ว เดือดแล้วก็ เดี๋ยวเราจะ ใส่น้ำล้างครกนะท่านผู้ชมนี่ น้ำล้างครกเป็นน้ำพริกที่เหลือนะครับ ล้างครก ก็ใส่ลงไปด้วยนะครับผม ก็ต่อไปก็ ดูดิน้ำเดือดหรือยังนะ พอได้ที่หรือยังครับ เริ่มเดือดแล้ว ก็ โอเคท่านผู้ชมนี่ครับหมู หมูที่ล้างเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ น้ำเดือดแล้วก็ใส่ลงไป ใส่ลงไปครับ นี่ครับ หมูที่ล้างสะอาดแล้วใส่ลงไป นะครับ แล้วก็ ขยับให้มัน จมน้ำนิดหน่อยให้มันท่วมนะน้ำเดือดแล้ว นี่ครับ ก็ค่อยๆให้มัน ดำน้ำลงไปนิดหน่อย นะ รอสักครู่นะครับผม รอสักครู่นี่น้ำใกล้จะเดือดแล้วนี่เดือดแล้วครับผมนี่จะเป็นแบบนี้นะ โอ้โหน้ำนี่หอมมากๆครับ พี่น้อง แล้วก็เรามาใส่ผัก ใส่ก้านกันก่อนนะครับก้านที่เรา ก้านผักกาด มันสุกช้านะครับ ใส่ก้านมันสักครู่นะครับให้มันเดือด เดือดสักครู่นะครับ นี่ก็ สักแป๊บหนึ่งนะเพราะก้านมัน อาจจะสุกช้ากว่า ต้องใส่ก่อนนะครับ บางท่านไม่เอาก้านมันก็ ใส่ได้เลยนะ นี่สุกแล้วก็ ใส่ผักกาดลงไป นะ ปูเขียวหางดอกนะครับผม ผักกาดจ้อน เดี๋ยวมันก็ยุบนะมันก็ไม่เยอะนะแต่ว่า หม้อมันเล็ก หม้อเล็กไปนิดนึง นี่ครับยุบแล้วเรียบร้อยเนาะก็ ใส่ นี่ครับผักชีลาวลงไป นะเพื่อความหอมนะครับผมผักชีลาวลงไป แล้วก็ ขยับให้มัน จมน้ำนิดหน่อย นี่ โอเคนะครับผมนี่เรียบร้อยแล้วเราก็ใส่แล้วใบมะกรูดลงไปนิดหน่อย นะครับ เพื่อความหอม ดับกลิ่น นะครับแล้วก็ใส่ปรุงรสตามใจชอบ รสดีนิดหน่อยนะครับ ชูรส ตามชอบนะครับผมไม่ใส่ก็ได้นะครับ น้ำปลาร้า ตามความต้องการเลยตามมาตรฐานเลยกะเอานะครับผม ทำกับข้าวทุกวันก็กะเอาใส่ ช้อนฝาเขียวนิดหน่อย นี่ก็น้ำปลาอีกนิดหน่อยนะครับผมจะใส่เยอะ เดี๋ยวมันจะเค็มครับผม ครับมาครับก็ ดูนะนี่ โอ้โห ขนาด นิดหน่อยเองนะครับผมนี่ก็สุกแล้วแล้วก็มาดูนะครับผมนี่ครับ กลิ่นหอมชวนใจมากๆและขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและให้กำลังใจมาตลอดนะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม